สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ริมแม่น้ำสแกกรังนะครับ เราอยู่ที่วัดอุโปสถสถารามนะครับ เป็นสถานที่เก่าการสถาปัตยกรรมงดงามนะครับ ริมแม่น้ำสแกกรังนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ วัดอุโปสถารามเนี่ย เราเชื่อว่าคนที่กรุงเทพหรือจังหวัดอื่นเนี่ยน้อยคนนะครับที่จะรู้จัก แต่สำหรับชาวอุทัยธานีแล้ว ไม่มีเลยนะครับที่จะไม่รู้จักวัดเก่าแก่แห่งนี้ สังเกตจากร้านรวงต่างๆในเมืองอุทัยธานีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านค้าแม้กระทั่งร้านขายยาจีนมักจะมีภาพของวัดอุโบสถสถาราม ประดับไว้ที่ฝาผนังของร้านกันทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งสามารถกระตุกต่อมอยากรู้อยากเห็นของเราได้ดีเหลือเกินนะครับ เห็นทีจะต้องแวะไปเที่ยวชม วัดอุโบสถสถารามเป็นขวัญตาให้ได้ซะแล้ว
ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
วัดอุโบสถสถารามนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าวัดโบสถ์ เดิมทีก็มีชื่อว่าวัดโบสถ์มโนรม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสแกกรัง ติดติดกับริมแม่น้ำสแกกรังเลยนะครับ แม่น้ำสแกกรังเนี่ยจะเป็นแยกออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาอ้อมเมืองอุทัยธานีนะครับ แล้วก็ไปโผล่ตรงวัดปากคลองมะขามเฒ่า วัดหลวงปู่สุขนะครับ ตรงจังหวัดชัยนาทนั้น ก็จัดเป็นศาสนสถานที่เก่าแก่นะครับ อยู่คู่บ้านคู่เมืองอุทัยธานีมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยครับ บรรยากาศของวัดก็เงียบสงบ ชนิดว่าเราลองหลับตาเงี่ยหูฟังดีๆนะครับ ต้องฟังในยามค่ำคืนนะครับ จะได้ยินลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้า หายใจออกที่ชัดเจนกว่าปกติแน่นอนเลยครับ เริ่มต้นจากพระอุโบสถเลยนะครับ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูป นั่งปางมารวิชัย ห้าองค์ ผนังสี่ด้านในพระอุโบสถ จะมีจิตรกรรมฝาผนัง สร้างสรรค์โดยจิตรกรสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยเรื่องราวในภาพจิตรกรรมฝาผนังจะบอกเล่าถึงประวัติของพระพุทธองค์ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้จนถึงพระปรินิพพาน แม้บางส่วนของจิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้นะครับ จะชำรุดหลุดลอกไปบ้างตามกาลเวลา แต่ลวดลายอันอ่อนช้อย สวยสดงดงามนี้ ยังคงเสน่ห์เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ วิหารก็จะมีสองหลังนะครับ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ด้านหน้าพระวิหารก็จะมีจิตรกรรมฝาผนัง เป็นภาพถวายพระเพลิง และวิถีชาวบ้าน สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ภายในประดิษฐานพุทธรูป ยืนนะครับ ปางห้ามญาติ ขนาบซ้ายขวาด้วยพุทธรูป ฝั่งละหนึ่งองค์ มีจิตรกรรมฝาผนังแสดงเรื่องราวของพระมาลัย พระอติสติมหาสาวก และพระอสุภกรรมฐาน ด้านบนเป็นภาพชุมนุมพระสงฆ์สลับกับพัดยศลายต่างๆนะครับ มีมณฑปมณฑปอยู่ด้านหลังนะครับ แปดเหลี่ยม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสแกกรัง มีลักษณะสถาปัตยกรรมผสมแบบตะวันตก คล้ายปูนปั้น ไม้เลื้อย กรอบหน้าต่าง และมีพุทธรูปนูนอยู่ด้านนอกอาคาร สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง โดยหลวงพิทักษ์ภาษา เพื่อถวายแก่พระครูอุทัย ทิศธรรม เจ้าอาวาสวัดอุโบสถสถารามในขณะนั้นนะครับ วัดอุโบสถสถารามแห่งนี้นะครับ ใช้ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ เช่นงานแต่งงาน งานศพ งานบวชนาค งานบุญต่างๆ ประเพณีต่างๆ นอกจากนี้ยังมีสิ่งของที่สำคัญนะครับ เช่น เสมาหินสีแดงหน้าโบสถ์ ตู้พระธรรม และตู้ใส่ของเขียนลายกนก ลายเถา ลายดอกไม้ หงส์ยอดเสา บาท ฝาประดับมุกนะครับ ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้านะครับ เป็นฝีมือช่างสิบหมู่นะครับ และที่เห็นนี่นะครับก็คือมณฑปแปดเหลี่ยมนะครับ อยู่ด้านหลังอุโบสถของวัดอุโบสถสถารามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี มณฑปมณฑปแปดเหลี่ยมเนี้ยเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนทรงแปดเหลี่ยมสองชั้นได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกนะครับ มีบันไดวนอยู่ด้านนอก ของอาคารนะครับ หลังคาเรือนประธานเครื่องไม้มุงกระเบื้องซีเมนต์นะครับกระเบื้องว่าวนะเขาเรียกกันว่ากระเบื้องว่าวนะครับ หลังคามุกของทั้งสองนี่ก่ออิฐถือปูนรูปโค้งครึ่งวงกลม กรอบด้านหน้าตกแต่งลวดลายพันนพฤกษาซุ้มต่างๆเนี่ยจะเป็นวงกลมอาคารแบบยุคอาณานิคมนะครับผนังด้านนอกตกแต่งด้วยประติมากรรมปูนปั้น รูปพระอุ้มบาทรายล้อมด้วยลวดลายพันพฤกษาหงส์และนกกระสามณฑปนี้หลวงพิทักษ์ภาษาหรือบุญเรือนพิทักษ์อันนบนะครับสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เพื่อถวายแด่พระสุนทรมุนีจันทร์หรือพระครูอุทัยธรรมนิเทศซึ่งเคยเป็นเจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีในช่วงรัชกาลที่ห้าครับ วัดอุโปสถารามนี้นะครับเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมสวยสดงดงามนะครับ สมควรที่เราจะมาแวะเวียนเยี่ยมชมแวะนมัสการและทำบุญนะครับหากมาจังหวัดอุทัยธานีอย่าพลาดเข้ามาให้ได้เลยนะครับทุกท่าน
ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ